วันนี้นะครับเราจะพาไปดูบ้านที่ผ่านกาลเวลามาเป็นเวลากว่า สิบ ปีนะครับ การเปลี่ยนแปลงนะครับสามารถจับภาพได้ใน Google Street View นะครับและมันน่าสนใจมากๆเลยนะครับ เมื่อเราพร้อมกันแล้วนะครับ เรากระโดดลงไปดูตรงจุดนี้เลยดีกว่านะครับ เมื่อเราลงมาแล้วนะครับ เราจะพบกับบ้านหลังหนึ่งนะครับที่ดูผ่านๆแล้วก็เหมือนบ้านทั่วไปนะครับ แต่จริงๆแล้วมันมีอะไรที่น่าสนใจกว่านั้นนะครับ ภาพภาพนี้ถูกถ่ายเมื่อปี สองพันแปด นะครับ แต่ Google Street View นะครับถ่ายภาพบ้านหลังนี้ไว้หลายปีนะครับ นี่คือ สองพันแปด ถ้าเราเลื่อนมาในปี สองพันเก้า เราจะพบว่าบ้านหลังนี้นะครับเริ่มมีการผุพังนะครับ และจากนั้นเราก็ไปในปี สองพันสิบเอ็ด เราจะพบนะครับว่าบ้านหลังนี้เป็นบ้านที่พังทลายไปแล้วนะครับ แล้วเราเลื่อนมาในปี สองพันสิบสาม เราจะพบว่าบ้านหลังนี้ได้หายไปแล้ว ไม่ใช่แค่บ้านหลังนี้นะครับ บ้านข้างๆก็หายไปเช่นกันนะครับ และถ้าเกิดเราเลื่อนมาในปี สองพันยี่สิบ เราจะพบว่าไม่มีเหลือร่องรอยของบ้านหลังนี้แล้วอีกต่อไปนั่นเองครับ นี่คือความเจ๋งของ Google Street View ที่ถ่ายภาพซ้ำๆต่อกันหลายๆปีนะครับทำให้เห็นวัฏจักรของบ้านหลังหนึ่งนะครับ ตั้งแต่เป็นบ้านปกติจนบ้านแหลกสลายหายไปนั่นเองนะครับ